สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มนะครับตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ 19 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องของการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันใครแล้วประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไร คำตอบก็คือหัวข้อที่สารส้มให้เอาไว้ครับ หัวข้อเป็นอย่างนี้ครับรู้ทันจีนยุคใหม่ ไทยได้ประโยชน์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับการประชุมเอเปกที่กำลังจะมีขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ย ก็น่าจะชัดเจนแล้วครับว่าผู้นำดาวเด่นของโลกยุคใหม่จะเดินทางมาร่วมประชุมกันอย่างคับคั่งแหละครับทั้งที่เป็นสมาชิกของเอเปกหรือไม่เป็นสมาชิกก็ตามนะครับ ผู้นำหรือผู้บริหารสูงสุดของจีนของรัสเซียของซาอุดิอาระเบียของฝรั่งเศสของแคนาดาของออสเตรเลียและก็อีกหลายๆประเทศเนี่ยล้วนแต่ประสงค์จะเดินทางมาด้วยตนเองนะครับบางคนก็ยืนยันมาแล้วแต่บางคนเนี่ยต้องรอเหตุการณ์ รอดูเรื่องการจัดความปลอดภัยหรือว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยก่อนนะครับเอาเป็นว่าก็อย่าไปพะว้าพะวังกับการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะมาหรือไม่มาด้วยตนเองครับไม่ต้องไปพะว้าพะวังครับ เขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยมันก็ล้วนแต่เป็นผลประโยชน์ของเขาเองเท่านั้นแหละครับแต่เราเนี่ย ควรจะมาโฟกัสว่าเราเนี่ยจะเตรียมตัวพร้อมที่จะรับผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากทิศทางที่เป็นจริงย่อมจะเกิดประโยชน์กว่านะครับ ยกตัวอย่างครับ เอาแค่ประเทศจีนประเทศเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็มีผลประโยชน์มากมายที่เราจะต้องรู้เท่าทันเพื่อประโยชน์ของไทยเราเองในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนอย่างอักษรศรีพานิชสาร จบปริญญาเอกด้านนี้มาก็เขียนบทความเรื่องของทิศทางจีนยุคที่ 3 ของสีจิ้นผิง Stability First นะครับมีการให้ข้อมูลมีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก เอาเป็นว่าขอสรุปในบางประเด็นมากันแล้วกันนะครับประการที่ 1 ครับ อักษรศรีได้บอกว่าทิศทางจีนในยุคที่ 3 ภายใต้การนำของสีจิ้นผิงเนี่ยจะเน้น คำว่าเสถียรภาพต้องมาก่อน สีจิ้นผิงและพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้ประเทศเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะออกมาตรการในลักษณะที่เรียกว่าการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาก่อนที่จะลุกลามแล้วก็บานปลายต่อไปตัวอย่างง่ายๆครับเช่นการสั่งห้ามการทำธุรกรรมเงินคริปโตทุกชนิดบนแผ่นดินจีนนะครับ แล้วก็จะไม่ส่งเสริมเศรษฐกิจแบบตีโป่งแบบฉาบฉวยหรือว่าแบบเก็งกำไรรวมไปถึงการใช้นโยบายซีโร่โควิดอย่างเด็ดขาด เพื่อเป็นการ ป้องกันปัญหาความวุ่นวายที่อาจจะเกิดตามมาภายหลังการระบาดในจีนเป็นวงกว้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ครับการกดดันจีนด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองและด้านการทูตของประเทศตะวันตกเนี่ยมันยิ่งจะกลายเป็นแรงผลักให้จีนเนี่ยหันกลับมาพึ่งตนเองแล้วก็พึ่งพันธมิตรเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดกับจีนมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ ทิศทางของจีนยุคที่3ภายใต้การนำของสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับคาดว่าจะให้ความสำคัญกับประเด็นต่างๆเช่น การสร้างงานการสร้างรายได้เพื่อขยายชนชั้นกลางของจีนให้เพิ่มขึ้นเป็น800ล้านคนเพื่อเป็นพลังผู้บริโภคระลอกใหม่ที่มีกำลังซื้อ เพื่อดึงให้โลกเนี่ยต้องพึ่งพาตลาดขนาดใหญ่ของจีนแล้วก็ใช้ข้อได้เปรียบในเรื่องของ Scale Advantage ที่ทำให้ใครๆเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะทิ้งตลาดจีนและใช้เป็นอำนาจต่อรองของจีนต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนเองคงไม่ใช่แค่ลดการพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศเท่านั้นแหละครับ แต่จะต้องเอาชนะชาติอื่นโดยเน้นการวิจัยขั้นพื้นฐานหรือว่า Basic Research เพื่อคิดค้นเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมแห่งอนาคตและตั้งเป้าหมายให้จีนเนี่ยเป็นผู้กำหนดมาตรฐานเทคโนโลยีของโลกในยุคต่อไปภายใต้แผนการที่ชื่อว่า China Standards 2035 เรื่องของการมุ่งจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาวะของโลกร้อนอย่างจริงจังนะครับพร้อมๆไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวและการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดอย่างครบวงจรทั้งต้นน้ำทั้งกลางน้ำและก็ทั้งปลายน้ำ เรื่องต่อมาคือเรื่องการแยกขั้วออกจากโลกการเงินตะวันตกนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะถูกกดดันทางการเงินและก็ความเสี่ยงอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งจีนเนี่ยเลือกที่จะเป็นฝ่ายขยับก่อนนะครับโดยไม่ต้องรอให้ชาติอื่นมากดดันหรือว่ากระทำกับจีน เพราะว่าจากการเรียนรู้ประสบการณ์ของรัสเซียที่ถูกยึดทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศและถูกแซงชั่นทางการเงินในรูปแบบต่างๆหลังจากที่ทำสงครามกับยูเครนมาแล้วเนี่ยนะครับ จีนก็เริ่มที่จะทยอยดำเนินการในหลายๆด้านในช่วงที่ผ่านมาและก็คาดว่าจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจริงจังต่อไปในอนาคตเช่นอะไรบ้าง เช่นบริษัทจีนเนี่ยขอถอนตัวออกจากตลาดหุ้นที่นิวยอร์ก ในขณะที่มีบริษัทจีนขนาดใหญ่อีก5บริษัทได้ประกาศยื่นขอถอนตัวออกจากตลาดหุ้นของสหรัฐไปแล้วนะครับ มีทั้งบริษัทปิโตรไชน่าจำกัด บริษัทชิโนเปกบริษัทเซี่ยงไฮ้ บริษัทปิโตรเคมีคอลบริษัทชาโคผู้ผลิตอลูมิเนียมระดับโลกและก็บริษัทประกันอย่าง China Life Insurance ซึ่งมีมูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแน่นอนแล้วครับ มันจะไปกระทบกับ Market Cap ของตลาดหุ้นที่นิวยอร์กซึ่งจะหายไปแล้วก็ล่าสุดนี่บริษัทชิโนเปกของจีนยังประกาศจะถอนตัวออกจากตลาดหุ้นที่ลอนดอนอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังจะมีการลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และก็จ่ายปรับพอร์ตการลงทุนต่างประเทศให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ยังจะลดการพึ่งพาระบบสวิฟต์ในการโอนเงินระหว่างประเทศ แล้วก็หันมาใช้ระบบที่เรียกว่า CHIPS หรือว่า Cross Border Interbank Payment System ของจีนเอง ในการชำระเงินระหว่างประเทศอย่างจริงจังนะครับ เพื่อเป็นการขจัด จุดอ่อน หรือว่าข้อจำกัดต่างๆ ที่เคยมี และก็ขยายจำนวนของธนาคารที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาครับคือเรื่องการลดการถือครองสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็หันมาถือทองคำให้มากขึ้นนะครับ รวมทั้ง ส่งเสริมการค้าขายกับประเทศคู่ค้าของจีนด้วยเงินสกุลหยวน และเงินสกุลท้องถิ่นของประเทศคู่ค้าอย่างเช่นกลุ่มบริกส์อย่างนี้เป็นต้น ประเด็นต่อมาครับคือเรื่องการส่งเสริมการซื้อขายน้ำมัน และก็พลังงานสำคัญอื่นๆ ด้วยเงินสกุลหยวน หรือที่เรียกกันว่าเปโตรหยวนเนี่ยนะครับ ส่งเสริมให้มากขึ้นครับโดยเฉพาะกับประเทศพันธมิตรต่างๆของจีนนะครับ นี่แหละครับทิศทางข้างต้นเนี่ยประเทศไทยเราจะมองเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นประการที่ 2 ประการที่ 3 ครับ ในเรื่องนโยบายต่างประเทศของจีนเนี่ยอักษรสีมองว่าจีนจะใช้นโยบายต่างประเทศแบบตาต่อตาฟันต่อฟันในการจัดการกับความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ มีการคาดการณ์กันอย่างนี้ครับ บอกว่าในยุคที่ 3 ของสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะเผชิญหน้า อย่างแข็งกร้าวมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าหากว่ามีชาติใดก็ตามเนี่ยมาล้ำเส้นแดงของจีนจนเกินงามในประเด็นต่างๆ 5 ประเด็นที่เป็นประเด็นอ่อนไหวของจีน ประกอบไปด้วยประเด็นของไต้หวัน เรื่องของฮ่องกง เรื่องของซินเจียง เรื่องของทิเบต และก็เรื่องของทะเลจีนใต้ ผู้เชี่ยวชาญจีนเนี่ยนะครับ เขาได้ขนานนามนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าว และพร้อมที่จะตอบโต้เอาคืนอย่างรวดเร็วและฉับไวของจีนในยุคนี้ว่าเป็นนโยบายการทูตนักรบหมาป่า หรือว่า Wolf Warrior Diplomacy ทั้งหมดนี่แหละครับ ก็คือจีนยุคใหม่ที่ไทยเราต้องรู้เท่าทันนะครับ สารส้มสรุปอย่างนี้ครับ สรุปว่าเราไม่จำเป็นแล้วครับ จะต้องไปยอมหมอบราบคาบแก้วชาติตะวันตกขั้วอำนาจเดียวแบบในอดีตอีกแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ